อืม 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 อืมขมดีพี่น้องขมดี สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มากินอ่อมหนูนำกันครับนี่ครับโอ้ยพี่น้อง ใส่หนูครับ มึงลูกโดดกระไรครับ ใส่ผักกระเดา
นั่นแม่พี่ตาอยู่น่ะ
เมื่อพริกบกพริกพี่น้องมันบ่เผ็ดมามันบ่เผ็ดพริกหน่อย นี่คือกระเดาครับ ผักกระเดาขมครับยอดมัน ถิ่มใส่แป๊บหนึ่งว่าหั่น ลวก ถิ่มโดนบ่ได้มันขม แซ่บๆนำกันครับพี่น้อง มีหัดยับจักหน่อยไก่อืม อืมใส่ ใส่นี่มันจักหน่อย ใส่มันพี่น้อง อืม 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 อืมขมดีพี่น้องขมดี กระเดาขมต้านเบาหวาน กะเพราเป็นยอดเลย อืม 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 ขมดีพี่น้อง อ่อมหนูตรงมีหัวครับจะเสียบนะ ไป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  อืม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  สดคำใหญ่ๆพี่น้อง อืม อืมขมดีพี่น้อง ตายเลย อืม อืม ขมดีพี่น้องนัวดีดี อืม อืม หนูพี่น้อง อืมอืม อ๋อแซ่บ อืม สดมันบ่แซ่บพี่น้องก็ต้องคุยจั่งซี้ ตอนแหน่น้ำแหน่ ให้ลูกโดดนำ ลูกโดดพร้อม อืม เห็นบ่ บ่ทันมันปานใดพี่น้องหนู จักหน่อยหน้าเกี่ยวข้าวแล้วโอ้ยมันคัก อืม อืม
ไล่ไก่เกลี่ยอิหยังอันพวกพวกอยู่พุ่นน่ะ มันก็มาอยู่เรือนมัน
อืม ว้า อืม หมากอ่อนบ่เผ็ดพี่น้อง พริกอ่อน อืม ให้ตับหนูหน่อยเดียว อืมอืม อืม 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 ตอนหนูพี่น้องใส่ผักพร้อม อืม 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 อืมแซ่บพี่น้องแซ่บ อิ่มแล้วครับ
มันไป ไม่เอา
อืม อ้าว ลูกโดด แซ่บครับพี่น้องเบิดแล้ว จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอ้ายชายเล็ก Channel แหน่เนาะครับเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ